ก็จะมาตามแนวทางเลขอาจารย์ยายเลขอาจารย์แล้วก็เลขความฝัน
เออ
อันตั้งแต่งวดก่อนนี่ก็ไม่เข้านะยายเสียดายเสียดายเนาะ
เออคนไม่เข้า
ที่นี่ ครับยายฝันว่าอะไรนะอันตอนโค้งสุดท้ายนะ
ไหน
ยายพวงที่ว่ายายพวงมาบอกนะ
โอ้ฝันว่าไอ้พวงเราเราสี่สิบมาให้ขวดน้อยนึง
ครับ
แล้วก็ว่าไอ้ไข่เป็ดนั่นก็เอาทีหลังเด้อว่างี้
อ๋อ
ไม่ไม่ขายก็เลยมันขายขนาดนั้นกูจะเนี่ยจับใส่ตะกร้าเอ้าเราสี่สิบขวดน้อยนึงก็เอาไปเถอะ
อ๋อครับ
อืมไข่เป็ดก็เอาทีหลังยังไม่ขายก็ว่าจะไม่จีอ้อยเก้าหนึ่งหนึ่งนี่ดิ
เออ
นี่แหละมันมันซับซ้อนอันนี้แหละเลยมันหลงอันนี้ไป
อ๋อแต่ที่ว่ายายยายตีอันเลขที่ว่ายายพวงแกมาบอกในฝันเนี่ยเอาเราสี่สิบไปขวดหนึ่ง
เออเอาเอาเราสี่สิบให้ขวดหนึ่ง
อืม
เอาเราสี่สิบขวดหน่อยหนึ่งก็เอาเถอะไข่เป็ดก็เอาทีหลังว่างี้
อืม อืม ยายก็เลยตีเป็นศูนย์สี่หนึ่งเนี่ย
เออก็ตีตีศูนย์สี่หนึ่งไอ้ลูกสาวเราก็ถือตีว่าหนึ่งสี่ศูนย์
เออ
หนึ่งสี่ศูนย์แล้วแม่เออกูศูนย์สี่หนึ่งมึงหนึ่งสี่ศูนย์พูดกันแล้วก็ไม่มีใครสื่อไม่มีใครเอากันเลย
อืมมันเป็นกระดวงของเราได้เลยยายเนี่ย
เป็นอะไรสองทีเลยไอ้สามตัวเนี่ยมันไม่เคยอยากให้ซื้อเลย
อืม ทำไมเวลาตีตีถูกฝันแม่นตะวันเนี่ย
ไอ้เวลาตีน่ะตีได้ไอ้ฟันก็แม่นไอ้เวลาจะซื้อมันเป็นอะไรโมโหไม่อยากซื้อไม่อยากทำ
ครับ อืม
เออพูดกันแล้วก็ไม่เอา
เหมือนเหล็กอาจารย์นั่นให้มาสามตัวจดเอาไว้แล้วก็ยังไม่ซื้อ
ยังไม่ซื้อรู้ตัว
อืม
โอ้ยกำไม่ได้หรอก
อืมมันอาจจะเป็นที่ดวงของเราเลยยาย
เออเป็นที่หวังเอง
ยายนะจะมาแบบทางบอก เอฟ ซี เราบอกแม่นอย่างนี้นะครับบอก เอฟ ซี นะแม่นเดียวของยายน่ะแต่ว่าซื้อไม่ค่อยถูก
เออ ซื้อไม่ค่อยถูก
อืมครับ
พูดไปก็พูดไปเองซื้อไม่ค่อยถูกไม่เอาไม่ชอบนั่งเฉยพูดสปากก็นั่งเฉย
ครับ ครับ ครับอืม
เออ
ครับที่นี่คุณยายนี่ฝันดีแล้วใช่ไหมของงวดนี้ยาย
ก็ว่าฝันดีเองที่มาขึ้นก่อนไม่ใช่มาขึ้นเราขึ้นก่อน
อ๋อเมื่อคืนก่อน
ขึ้นก่อนจำว่าเกี่ยวข่าวน้อยช่างแต่พอหมาควายไปเลี้ยงดาไอ้หลงวางเคียวไอ้เคียวหายหาเคียวข้าวเคียวกูไปทางไหนใครเคียวไปทางไหนเอออย่างเงี้ยล่ะผมพ่อเอาไปตัดตัดสั่งให้ควาย
อ๋อ อืม อืม
ไปเกี่ยวสั่งให้ควายว่ะ
ครับ
อืมเอาเคียวอยากไปเกี่ยวสั่งให้ควาย
ครับ
เออก็เลยจะเกี่ยวไอ้เขาซุกนี่นะให้มันแล้ว
ครับ
ไอ้เขาเคี้ยวเคี้ยวว่าให้ที่หลังว่ะ
ครับ
ป้าก็พูดอย่างนี้
เออ
เออฝันเห็นตะพรม
ฝันเห็นแต่ไปเกี่ยวเขาก็ตะพ่อมอีกแล้ว
เออไปเกี่ยวเขาก็ตะพรมน้อยช่าง
น้องไอ้ช่าง
เออ
น้องไอ้ช่างไปทางไหนยาย โอ้
ก็ไปทางบ้านบัวนี่เองน้อยชะ
ยายคือจะไปรอดอายุเยอะแล้ว
เออไปเกี่ยวข้าวได้
ไปเกี่ยวเขาอย่างงี้ได้เนาะยายเนาะ
เอออันนี้เอ๊ะนั่นก็ ว่าอย่างนั้นเนี่ยเคี้ยวนี่เคี้ยวเคี้ยวกูก็มาไป เกี่ยวสั่งให้คุย
ครับ
เออ
สังเกตแต่คุณยายนี่ฝันเห็นตาพ่อมีแล้ว
ว่ามา
อืม
คืนก็เลยฝันเห็นแต่พอมาคืนก็ฝันว่าเอานางเล็ดมาให้กินเอานางเล็ดมาให้กูกินที่เขียวไม่เล็ก
โอ
ปากกระบุนอย่างนี้
้
นางเล็กนี่เป็นขนมบอกพี่นิว
เออนางเล็ดเป็นขนมเป็นขนมนางเล็ดข้าวตอกใช่ไหมยาย
เออขนมนางเล็ดนี่คือรู้จักในนางเล็ด
อ๋อข้าวตอก
อืม
เอามาให้กินก็จะเคี้ยวไม่เล็กเลย
อืม นั่นฝันได้กินอีกแล้ว
เออได้กิน
หลังจากที่ฝันว่าไปเกี่ยวเขาตาพ่อมฝันว่าได้กิน
เออได้กินอีกเลย
กินเยอะไหมยายขนมนางเล็ด
เออก็อมอมว่าก็นางเล็ดกับแข็ง
ครับ
เออ
อ๋อครับอันที่ว่า
ไอ้ฝันขนาดแหละ
ครับ ที่ว่าไปเกี่ยวเขาก็ตะพร้อมเกี่ยวเขาได้เยอะไหมยาย
จะเกี่ยวได้มากไม่หมดแต่ปากว่าจะเกี่ยวให้แล้ววันนี้แหละอันสุกว่าอย่างนี้
จะเกี่ยวให้แล้ววันนี้เลย
เออจะเกี่ยวให้แล้ววันนี้นะอันสุกเนี่ยอันเขียวหำอยู่ก่อน
อ๋อ
นี่ว่าอย่างนี้จักได้มากได้น้อยอันนี้
อืม
เออ
ฝันว่าได้เกี่ยวข้าวอีกแล้ว
ไอ้เกี่ยวข้าวหก
ครับเหมือนงวดงวดนั้นที่ยายฝันว่าตะพ่นเนี่ย
อันนั้นอันนั้นเขาจ้างอันนี้ไปเกี่ยวไม่ได้มีใครจ้างนะ
ตะพ่น อืม
ไปเกี่ยวตัวเองจะมาเข้าเองไปทำไว้แต่เมื่อไรว่าไปเกี่ยวข้าว
อืม
เออ
โอ้ฝันดีเนาะยายเนาะ
ไปเกี่ยวข้าวน้อยช่าง
ครับ
เขาวิ่งหนึ่งมันเคี้ยวซีกหนึ่งมันซุกซีกหนึ่ง ขนี่จะเกี่ยวอันซุกนี่ให้แล้ววันนี้น่ะว่ะ
ครับ
อันเคี้ยวทำอยู่ก่อน
อืม
ว่าไปงี้
ไปเกี่ยวเก่าก็ตะพ่อมตะพ่อมนี่คือคนที่ยายฝันเห็นประจำ
เออ ฝันเห็นไปจำอยู่กับตาพองก็เป็นแฟนนะเองก็ว่า
คือ เออ เออคือสามีของยายที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะ
เออ ท่านี่แกก็เลยอายุแกตายนั่นก็แปดเจ็ด
อืม แปดเจ็ด
แปดเจ็ดแปดหกนี่แหละ
ครับ
พศแกก็ สอง เจ็ดสี่
อืมครับ
เออ
ที่นี่อัน แปดเจ็ดนี่ยายตามตัวแปดเจ็ดนี่ครับความฝันที่ฝันเห็นตาพ่อมนี่
แปดเจ็ด
อืม
เจ็ดแปดนี่แล้ว
เอออัน เรียกว่าแปดเจ็ดศูนย์นี่มันตรงกับของที่ยายเลยแกว่ามานี่
เออแปดเจ็ดศูนย์ ยายเนยเนี่ยของฝันของยายเนยเดี๋ยวเขามาเล่า
อืม
ไข่เป็ด
แต่จะ เออฝันว่าเขาเอาจานมาให้แกลูกนึง
ครับ
เออ จานให้ลูกนึงก็ มาวางให้เอาจานลูกนึงคือให้วะ
อืม
เท่านี้แหละ
ก็เลยตีเป็นเจ็ดศูนย์นี่ยาย
เออก็เลยตีเป็น เจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์
บอกเจ็ดศูนย์ไม่ใช่นี่ยาย
เออเจ็ดศูนย์
กับอันไข่เป็ดแม่นบ่ค่ะ
ยายนี่ว่าเจ็ดศูนย์
เออกับอันไข่เป็ดที่ยายพวงแกบอกอันงวดก่อนนะ
เออเออที่มันก็ผมก็อีพวงว่า
เออ
ไข่เป็ดนั่นแหละ
ยายพวงนี่คือคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเนาะ
เออ
ที่ว่าเอาเหล่าสี่สิบมาให้งวดก่อนนะ
เออ
อืมแกบอกว่าอันไข่เป็ดค่อยเอาค่อยเอารอบหนาอย่างงี้เนี่ย
เออเนี่ยมันบอกว่าเอ้าเราสี่สิบขวดหน่อยหนึ่งก็เอาก่อนเถอะ ไอ้ไข่เป็ดนะไข่เอาทีหลัง
อ๋อ
นี่มันว่ามันยังไม่ขายว่ะ
อ๋อบอกตอนงวดที่แล้ว
เอองวดที่แล้วก็เลยจำเอาไว้ว่าป้ามันจะออกแปดเจ็ดแต่ว่างวดนี่ ไอ้ไข่เป็ดนี่
อืมไม่ใช่เลขยายจะมาถูกงวดนี้นี่
มันจะมาออกงวดนี้หรือว่างวดก่อนไม่ออก
ว่า เพราะว่ายายพวงมาบอกเนาะ
เออมันก็อีพวงคนเด่นทั้งมียายเนยอีกก็ว่าเจ็ดศูนย์
เออ
เออ
ไข่เป็ดก็เป็นแปดศูนย์นี่เนาะยายเนาะเป็ดก็แปดไข่ก็ศูนย์
เออนี่ เออ ก่อนจะเอง
เออ มันก็ตรงกับอยู่ตาพ่อมนา
มันก็ มันจะแปดเจ็ดศูนย์
อืม
ครับ
ว่า
คุณ
อืมฝันไงเนี่ยมัน
ครับ
คุณยายก็เลยเอาสามตัวเป็นแปดเจ็ดศูนย์เนาะค่ะ
ก็ตรง เออแปดเจ็ดศูนย์
อืมแปดเจ็ดศูนย์
อืม
ประกอบกับตรงอายุของตาพ่อมนาแปดเสียตอนแปดสิบเจ็ด
เออ เออ
สังเกตยายฝันเห็นแต่ตาพ่อม แต่ฝันว่าไปเกี่ยวข่าวนี้เลขมันมักจะถูกเนาะยายเนาะ
ก็ที่ก่อนก็มันออกหลายฝันเกี่ยวข่าวหลงเลยโอ้หลายหลายงวด
อืม
เกี่ยวข้าว
อยู่
งวดงวดนั้นก็เข้าได้เกี่ยวข้าว
เอองวดนั้นที่ว่าอัน
เนาะเข้ามาตลอดของคุณยาย
แล้วมันสุออกอายุเท่าไหร่หรอก
ออกหยังน้อมื้อนั้น
ศูนย์เก้าไม่ใช่นี่
ครับ
เดี๋ยวก่อน
เออที่ว่าฝันว่าตะพนจ้างไปเกี่ยวข่าวนั่น
อ่า
อืม
อันนั้นเขาจ้าง
ออกอายุคุณยายหรือเปล่างวดนั้นเก้าศูนย์
อืมออกหกศูนย์เก้าศูนย์นี่ออกทั้งบนทั้งล่างนะ
เออ เออเออนั่นแหละ
อ๋อเออใช่ๆ
ครับ
ศูนย์หกศูนย์เก้าไอ้
อืม
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของคุณยายสายนะคะ ทางช่องก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ฝากติดตามโค้งสุดท้ายของคุณยายด้วยนะคะ วันนี้ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ